Hello teacher, my name is Sivakorn Luthavi Watana.
My name is Sirisuwan.
My name is วัชรพล ทองเนียมไทย
From Phetchaburi Technical College. Today we will present all of you. This is the motorcycle starter protection with mobile phone. It is our innovation.
The objective of this research is to create motorcycle starter controlled by GSM protection device that can be controlled with a mobile phone with network in GSM, focusing on the convenience of too small and compact, easy to install, do not have to pay for the phone, preventing motorcycle starter has as well and another objective, satisfaction of the sample.
The motorcycle starter production controller by GSM system consists of a main control board for SC1 GSM that is used to reserve telephone signal in order to cut off the electric circuit used to start a motorcycle, which will support only programmed phone number to make it possible to start or not according to the need of the user.
ลำดับต่อไปจะนำเสนอเป็นภาษาไทยนะครับ ความเป็นมานะครับ ทุกวันนี้ทุกบ้านนะครับ ต้องมีรถจักรยานยนต์ไว้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ซึ่งรถจักรยานยนต์ก็มีราคาแพงนะครับ และทุกวันนี้มีการโจรกรรมรถจักรยานยนต์เกิดขึ้นบ่อยเกือบทุกวันเลยครับ สามารถติดตามได้จากข่าวหรือว่าแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ พวกเราจึงมีแนวคิดสร้างกล่องป้องกันการสตาร์ทรถจักรยานยนต์ควบคุมด้วยมือถือนะครับ
นี่นะครับผมจะมาอธิบายคร่าวๆหลักการทำงานของเจ้ากล่องนี้กันนะครับ กล่องนี้นะครับใช้ไฟเลี้ยงวงจร 12 โวลต์กระแสตรงครับ นี่นะครับกรรมการเห็นไหมครับว่าจะพอตอนมันต่อเสร็จแล้วมันจะมีเหลือสาย2เส้นนี้ครับ สาย2เส้นนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์หรือสะพานไฟ เอาไว้คอยตัดต่อไฟของมัดไฟครับ ก็คือนี่นะครับเราก็จะเดินไฟเข้ามาที่มัดไฟตรงนี้ครับมันอยู่ด้านล่างนี้ อันนี้ผมปิดไว้นะครับ เพื่อให้เนียนต่อการใช้งานครับ แล้วนี่นะครับผมจะมาสาธิตหลักการทำงานของเจ้ากล่องตัวนี้ให้ดูกันนะครับน้องกรสตาร์ทรถหมดครับ อันนี้นะครับคือเราสั่งต่อไว้นะครับ เห็นไหมครับว่ารถเราปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ไฟเกียร์ติด ไฟหน้าไมล์ติด นี่ครับไฟเลี้ยวติดครับ เห็นครับ น้องกรดับเครื่องให้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะโทรสั่งตัดนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเบอร์ที่เราใช้สั่งตัดและต่อวงจรของเครื่องป้องกันการสตาร์ทครับ จะใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ ถ้ากรรมการลองโทรจะไม่สามารถสั่งตัดได้นะครับ จะเป็นเครื่องที่ลงโปรแกรมไว้เท่านั้น คือพวกผมลงโปรแกรมไว้สามารถสั่งตัดต่อได้เครื่องเดียว ถ้ากรรมการซิมหายหรืออะไรหาย กรรมการไปแจ้งที่ ศูนย์ซิมครับ ก็คือหน่วยงานที่กรรมการใช้ซิมนั้น เพื่อแจ้งหาเบอร์ใหม่ และเบอร์นั้นก็จะเป็นเบอร์เดิมของเรา ก็สามารถโทรสั่งตัดต่อได้เหมือนเดิมครับ ทีนี้นะครับเราจะโทรสั่งเพื่อตัดการทำงานให้ดูนะครับ เราโทรไปเลยครับ ตืดแรกคือการรอ ตืดที่2คือการตัด อันนี้นะครับคือสั่งตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องกรลองสตาร์ทให้ดูครับ กรรมการเห็นไหมครับว่ารถเราไม่สามารถสตาร์ทติดได้ โดยที่สำคัญ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการโทรสั่งตัดและต่อครับ วันหนึ่งเราจะมาโทรสั่งตัดและต่อกี่รอบก็ได้ครับ น้องกรลองสตาร์ทให้ดูอีกทีครับ นี่ครับเห็นว่าดับจริงๆครับ ไม่สามารถติดได้เลย เดี๋ยวผมจะลองโทรสั่งต่อนะครับ หลักการทำงานจะเหมือนกับโทรตัดเลยครับ นี่ครับคือสั่งต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองสตาร์ทเลย เห็นไหมครับว่าเครื่องป้องกันการสตาร์ทของเรา มีประสิทธิภาพ 100% สามารถสั่งตัดและต่อที่ไหนก็ได้ครับ ต่อให้รถเราอยู่จังหวัดใดในเพชรบุรีหรือในไทยหรือต่างประเทศก็สามารถสั่งตัดต่อได้ครับ ขอแค่มีสัญญาณมือถือโทรศัพท์ของเราเข้าถึง ครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมจะลองสั่งตัดให้กรรมการดูอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อกรรมการบางคนไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ยังไงหรือว่าเรายังไงอะไรยังไง ลองดูครับ น้องกรลองสตาร์ทให้กรรมการดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ กล้องเรามีประสิทธิภาพ 100% จริงๆครับ ไม่สามารถขโมยไปได้แน่นอน เราจะโทรสั่งต่อแล้วนะครับ นี่ครับสั่งต่อเรียบร้อยแล้วครับ กรรมการครับ ส่วนใหญ่ประชาชนประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามครับ ส่วนใหญ่นะครับเขา คนไทยของเราเลยนะ จะชอบขี่รถไปไม่ค่อยดับเครื่องยนต์ครับ ซึ่งเครื่องป้องกันของเราตัวนี้ดีมากครับ ต่อให้เราสตาร์ทอยู่ คือเราทำงานหรือโจรขโมยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เครื่องทำงานอยู่ แล้วเขาขโมยของเราไป หรือเขายืมโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเรา หรือว่าผัวแอบหนีเที่ยว ก็สามารถสั่งตัดได้เลยนะครับ รับประกันว่าสามีของเราไม่สามารถรู้ได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับ สามารถสั่งตัดและต่อมีประสิทธิภาพ 100% จริงๆ
ข้อดีนะครับ ราคาถูก ติดตั้งได้ง่ายขนาดเล็ก และสามารถป้องกันการสตาร์ทได้แบบ 100% นะครับ และสามารถ ทุกครั้งที่ สั่งตัดนะครับ ไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้น
อันนี้นะครับคือใบรับรองการผ่านการใช้งานจากพรนุภาพที่ใหญ่ที่สุดในเพชรบุรีครับ อันนี้ดูนะครับ ว่าสิ่งประดิษฐ์ของเรานี่ดีจริงครับ แล้วเขาก็ยังได้แอบบอกกับผมมานะครับว่า สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ดีมากขอให้เด็กไทยประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ดีๆขึ้นมาอีกเยอะๆครับ อันนี้นะครับคือใบรับรองการผ่านการใช้งานจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ครับ โดยร้านทั่วไป ร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ติดริม ถนนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมลองถามเขาว่าพี่ครับรถเป็นอะไรลองให้เขาเช็คดูให้ เขาก็ไม่สามารถทราบสาเหตุได้ว่าเป็นอะไร จนผมต้องบอกเขาว่าผมติดตั้งเครื่องนี้มา ลองให้เขาสำรวจว่ามันใช้ได้ดีไหม มันดียังไง มีประสิทธิภาพยังไง เขาได้บอกกับผมมาว่าดีมาก พี่ชอบ ถ้าผลิตขายเอามาขายให้พี่ด้วย พี่จะซื้อต่อ 3-4 อันครับ อันนี้นะครับใบรับรองจากร้านมอเตอร์ไซค์ช่างหนึ่งเพชรบุรีครับ เป็นร้านจักรยานยนต์ขายรถมือสองครับ อันนี้เราก็ได้ใบรับรองเรื่องนี้มา เราก็ลองไปถามครับว่าพี่ครับ อย่างส่วนใหญ่ครับที่เขาขโมยรถกันอ่ะ เขาจะขโมยด้วยยังไงกันยังไง เขาจะบอกต่อตรงอะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยลองให้เขาสตาร์ทรถอะไรรถ เขาก็งงว่าทำไมถึงสตาร์ทได้ เขาก็ชอบครับสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ กลุ่มของเรากลุ่ม เครื่องป้องกันการสตาร์ทรถจักรยานยนต์ด้วยโทรศัพท์มือถือ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ พวกผมขอขอบคุณครับ